สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะ yaya ก็มาช่วยแม่รดน้ำผักนะคะ พอดีว่าแม่ไม่ค่อยสบายค่ะ แต่ว่าแม่ไม่ค่อยสบาย แต่ว่ากลัวผักตายนะคะ ก็เลยให้ yaya มาช่วยรดนะคะ ซึ่งแม่ก็เดินไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปถึงแล้ว เดี๋ยวจะไปรดน้ำกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องไปเปิดวาล์วน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเดินไปเปิดวาล์วน้ำกับแม่นะคะ ต้องไปเปิดที่บ่อน้ำ ถึงจะรดได้นะคะ นี่ วัวของพ่อ อิ่มแล้วก็มานอนพุงกางกันอยู่ตรงนี้นะคะ ปกติต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะคะ น้ำถึงจะไหลไป อันนี้ปล่อยน้ำให้วัวกินก่อนนะคะ อันนี้บ่อใส่น้ำของวัว และตอนนี้น้ำก็ไหลแล้วค่ะ แม่ก็ นี่นะคะ ไม่รู้ว่ามาช่วยแม่หรือว่ามาเป็นภาระแม่นะคะ
ฮะ
ตอนนี้นะคะ yaya ก็มานอนใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ หรือว่าที่ประจำของลูกๆหมูอ้วนนะคะ ที่เวลามาไร่นะคะ ก็จะผูกเปลตรงนี้ให้ลูกๆนอนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่าสรุปแล้ว yaya มาช่วยจริงหรือเปล่านะคะ เพราะคนที่ทำก็คือแม่นะคะ แม่ทำอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วดูคนป่วยนะคะ <laughs> นี่คือคนป่วยนะคะ คนป่วย คนป่วยไม่ยอมพักนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาลูกสาวไปทำบ้างนะคะ Nws nkaag ntawm lub txiv no. Tsis xais lawm, tsis xais.
ระหว่างที่รอเปลี่ยนน้ำนะคะ ก็นอนชิลๆไปเลยค่ะ แต่นอนนานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหลับ <laughs> หลับยาวเลยนะคะ ส่วนแม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแม่อยู่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคนป่วยนะคะ ระหว่างคนป่วยกับคนไม่ป่วย <laughs> นู่นนะคะ คนป่วย คนป่วยทำงานอยู่นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าป่วยจริงหรือเปล่านะคะ <laughs> ตัดภาพมาที่คนไม่ป่วยนะคะ <laughs> นอนสบายใจเลยนะคะ เดี๋ยวนอนพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนน้ำแล้วค่ะ ไปเปลี่ยนที่น้ำนะคะ นู่นนะคะแม่ ไม่รู้ว่าเดินทำอะไรทั้งวันนะคะ <laughs> เดินได้ทั้งวัน ทำได้ทั้งวัน และตอนนี้ค่ะ yaya กับแม่ก็ช่วยกันรดน้ำผักจนทั่วแล้วนะคะ และอีกสักพักก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ต้องไปหาหมออีกนะคะ ซึ่ง yaya ต้องบอกเลยว่า ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่นี่เนี่ยคือที่ที่ yaya อยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ ตั้งแต่เกิดเลย ซึ่งหลายคนก็อาจจะรู้แล้ว เพราะว่าวรวิทย์ก็อาจจะเคยบอกแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็อยู่บ้านนู่นนะคะ บ้านเก่าๆ นู่นนะคะ เมื่อก่อนก็อยู่กันที่นี่นะคะ ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ก็ทำไร่แล้วก็กินนอนกันที่นี่เลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นบ้านเกิดเลยก็ได้ค่ะ แต่พอหลังๆ นะคะ แถวบ้านเนี่ย ในหมู่บ้านที่ yaya อยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ พัฒนาขึ้นนะคะ ก็ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านที่อยู่กันปัจจุบันนะคะ ซึ่งที่นี่ก็ไม่มีใครมาอยู่แล้วค่ะ และบ้านก็ใกล้จะพังแล้วนะคะ ที่นี่ก็แค่มาทำไร่แล้วก็เป็นที่เลี้ยงวัวของพ่อนะคะ ที่พ่อกับแม่เนี่ยจะมาเป็นประจำทุกวันนะคะ เพราะว่าแม่ก็ต้องมารดน้ำผัก แล้วก็พ่อก็ต้องมาดูแลวัว แล้วก็ไปล้อมคอกวัวอะไรของพ่อทุกวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปกินข้าวที่บ้านละกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ ไว้กลับบ้านแล้วก็ไปกินข้าวที่บ้านเลยละกันค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ yaya ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ